สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่ คาชาย แชมพูล้างรถ
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเป็นควันหลงสงกรานต์ที่เกาะสมุยนะครับ ที่โรงเรียนนานาชาติเกาะสมุยครับ บรรดาคุณครูแล้วก็นักเรียนนานาชาติฉลองสงกรานต์แบบไทยๆกันนะครับ มีทั้งฝรั่งมีทั้งเอเชียที่ไม่ใช่คนไทยนะครับลูกครึ่งมีหมดนะครับ ดูนะครับเริ่มต้นก็รดน้ำขอพรคุณครูก่อนครับ นักเรียนก็เข้าคิวกันยาวทีเดียวครับคุณครูก็ให้พรเป็นภาษาฝรั่งบ้างภาษาไทยบ้างแล้วแต่ เสร็จจากรดน้ำขอพรแล้วบนเวทีมีการแสดงของเด็กๆครับ ฝรั่งรำไทยครับคุณครูไทยอยู่ข้างล่างต้องคอยกำกับคอยบอกตลอดเวลา และสุดท้ายครับคุณครูก็รำบ้างสิครับ ครูฝรั่งรำไทยก็อย่างที่เห็นครับเก้งก้างหน่อยแต่ว่าทุกคนมีความสุข ไปต่อที่อบต.โกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรครับ ไปชมการแข่งขันรถไถเดินตามหรือว่ารถอีต๊อก ไม่ได้แข่งขันไถนานะครับแต่ว่าแข่งขันความเร็วเหมือนรถฟอร์มูล่าวันยังไงอย่างนั้นทีเดียวครับ ดูนะครับ หนึ่งคันนั้นมีสองคนขับคนหนึ่งแล้วก็เข็นท้ายแล้วก็ช่วยถ่วงน้ำหนักด้วยครับ ใครถึงเส้นชัยก่อนก็เป็นผู้ชนะแล้วก็ชนะเลิศรางวัลใหญ่นะครับ สองหมื่น บาท ดูนะครับแข่งขันจริงจังมาก แล้วกองเชียร์ชาวไร่ชาวนานั้นมาเฝ้าสังเกตเลยนะครับว่า รถใครแข็งแรงที่สุดครับยี่ห้ออะไรครับ นี่เหมือนการแข่งขันฟอร์มูล่าวันอย่างที่บอกครับ ค่ายรถนั้นส่งเข้ามาแข่งขันแล้วต้องโชว์สมรรถนะนะครับว่าตัวเองแข็งแรงจริงอดทนจริงเพราะว่าเส้นทางก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ไม่แข็งแรงไม่อึดจริงนี่แหมเครื่องพังแน่นอน ปีแรกๆนั้นเป็นการแข่งขันระหว่างชาวบ้านนะครับแต่ว่าปีต่อๆมากลายเป็นการแข่งขันระหว่างค่ายรถไถ และส่งท้ายยังอยู่ที่กำแพงเพชรแต่ว่าไปอยู่ที่อำเภอคลองลานครับ อบต.สักงามครับจัดกิจกรรมวันสงกรานต์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าแล้วก็พิเศษสุดสำหรับผู้สูงอายุครับ จัดการแข่งขันตักน้ำใส่กระบอกครับ ทีมหนึ่งมีสี่คนครับชายสองหญิงสองแล้วก็ตักน้ำด้วยมือใส่กระบอกอย่างที่เห็นเนี่ยครับ กระบอกก็เป็นท่อ พี วี ซี ไม่ได้ใหญ่อะไรเลยครับแต่ว่าเต็มยากมากเนื่องจากว่าเจาะรูไว้รอบกระบอกครับ เนี่ยครับตักหรือว่าวักน้ำสองมือหรือมือเดียวแล้วแต่ถนัดครับกรอกเข้าไปครับยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเต็มเร็วมากเท่านั้นแต่ว่า คนที่เหลือต้องช่วยกันปิดรูให้ได้ครับ น้ำออกตลอดเวลาอย่างที่เห็นเนี่ยครับ และถ้าหากว่าใครก็ตามแต่มีลูกบอลนะครับซึ่งอยู่ในกระบอกนั้น โผล่ขึ้นมาแล้วก็หลุดออกจากกระบอกท่านถือว่าน้ำเต็มกระบอกแล้วเป็นผู้ชนะ แต่ปรากฏว่ามีแต่ปริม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 ทำท่าว่าจะหลุดจะเต็มนะครับแต่ว่าสุดท้ายไม่มีใครครับที่น้ำเต็มกระบอกลูกบอลหลุดออกมาได้ สุดท้ายก็คือเสมอกัน งานนี้สรุปได้ว่าคนจัดการแข่งขันหลอกคนแก่ให้มีความสุขพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่